ระดับปรมาจารย์เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวกำลังรอเข้ามานะครับพี่ไอซ์ครับซึ่ง
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะเราก็จะเจอกับเขาแล้วนะครับกับคอร์ส4+1นั่นเองนะฮะ
อืม ใช่แล้วใครที่ลง4+1เอาไว้นะคะพรุ่งนี้เนี่ยมีเรียนแล้วแล้วเราก็ไปเตรียมห้องกันเรียบร้อย
ครับ น่า
ครบถ้วนแล้วนะคะก็ไป่เจอกันได้เลยนะทุกคนพรุ่งนี้เริ่มเรียนกันกี่โมงคะเอ็ดเวิร์ด
ใช เริ่มเรียนเนี่ยประมาณ9โมงครับแต่ว่าอย่าลืมนะมาลงทะเบียนนะฮะ
8:30
ใช่แบบโมงครึ่งเนี่ยมาลงทะเบียนได้
นะ 8:30ใช่ค่ะเราจะมีข้อมูลอะไรเตรียมตัวเรียนนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกับพี่นิพนธ์กันเลยนะคะสำหรับตัว4+1อ่ะพี่นิพนธ์น่าจะมาแล้วมั้ง
ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาพบกับพี่นิพนธ์เลยนะคะสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะโอเคตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
โอเคไฟสว่างฟาบขึ้นมาเลย
โอเค
ค่ะพี่ดูตลาดกันนิดนึงจริงๆวันนี้ ไออยากคุยไออยากถามความเห็นพี่มากในเรื่องที่มีข่าว
ได้
ค่ะ
<laughs>
คือมีข่าวจะควบรวมตอนเช้ามันเป็นไปได้ยังไงสำหรับข่าวแบงก์ใหญ่แล้วก็และสักพักหนึ่งก็บอกว่าปฏิเสธว่า
ครับ ใช่
อ่า
ไม่มี
เขาแบงค์เขาออกมาปฏิเสธไม่มีอยู่แล้วเพราะแบงค์เขาเป็นพนักงาน
ค่ะ
ครับ
CEO เป็นพนักงานหมดถ้าควบรวมเป็นเรื่องของผู้ถือหุ้น
อืมอืมอืม
อืม
แบงค์เขาจะไปควบรวมได้ไงเขาไม่ได้เป็นเจ้าของนี่เขาเป็น CEO เขาเป็นลูกจ้างฮะคนที่จะควบรวมคือเจ้าของที่พี่บอกเจ้าของคือกระทรวงการคลังไง
อืม อ่
อ่า
คนจะควบรวมเนี่ยต้องเป็นเจ้าของผู้ถือหุ้นมีสิทธิ์ที่จะควบรวมนะฮะ
า ค่ะค่ะ
ครับ
CEO เนี่ยถ้า CEO นั้นเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยก็คือใช่ไงแต่ CEO ของแบงค์เนี่ยเป็นมืออาชีพ
อืม ไม่ใช่อื
อ่า
ม
เพราะฉะนั้นเขาว่าปฏิเสธถูกแล้วเพราะว่าเขาต้องปฏิเสธตามกฎของตลาดหลักทรัพย์
อืม
ครับ
ถ้ามีข่าวในตลาดใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ว่าเป็นเรื่องของคนฉลาดนะที่เขาไม่ยอมแพ้ตอนนี้คนฉลาดเนี่ย นะครับ เพราะเขาคิดว่าหุ้นแถวเนี้ยมันยังไงก็ขึ้น นะครับคนฉลาดที่ก็เป็นรมช.คลังเนี่ยนะเขาฉลาดเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
เขาไม่ยอมหรอกเขาเป็นด็อกเตอร์เขาเก่งนึกออกไหมฮะ
อืมอืม
เขาเก่งแล้วเขาก็รู้เรื่องหุ้นเยอะหุ้นมันต้องขึ้นอ่ะ
ครับ
แต่เขาก็ใส่ไปแล้ว150,000 ล้านแล้วมันก็ลงต่ำกว่าเดิมอีกนะฮะ อยากดูไหมฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยากดูไหม
ล็อตที่แล้ว อยากดูค่ะ
อยากครับ
แล้วก็ช่วยส่งไปให้เขาดูด้วย นะครับว่าตลาดหุ้นไทยทำไมมันลงแล้วทำไมมันไม่ขึ้น เนี่ยส่งไปให้เขาดูนิดนึงที่แชร์ยังอ่ะแชร์แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
อ่าแชร์แล้วค่ะพี่
อ่ะเนี่ยตลาดหุ้นไทยตั้งแต่ปี58นี่คือกำไรต่อหุ้นนะ65 บาทต่อหุ้น86 บาทต่อหุ้น94 บาทหุ้น
เออ
จำปีไว้ด้วยนะจำปีไว้ด้วยนะ
อืม
ลงมา91มา86แล้วตรงนี้ตอนเกิดโควิด
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขึ้นไป90นะฮะ แล้วก็ขึ้นไป91 2ปีที่แล้วมา82ก็ 78อ่ะพี่บอกเลยตอนที่มันขึ้นอยู่เนี่ย
อืม
กำไรจาก stock loss stock gain น้ำมันปิโตรเคมี
อืม
อืม
ไปเช็คย้อนหลังเลยนะฮะ
ค่ะ
ไอ้แท้ไอ้ที่ลงมาเนี่ยราคาน้ำมันไม่ขึ้นปิโตรเคมีขายไม่ได้นะฮะอันนี้ปิโตรขายไม่ได้เลยกับโควิด
อืมอืมอืม
อืม
นี่ก็คือทำไมตลาดหุ้นไทยมันลงไงที่บอกว่ามันอยู่ที่กำไรอะ
ค่ะ ค่ะ
และที่เซอร์ไพรส์ก็คือโบรกเกอร์นะ คาดการณ์เนี่ยปีเนี้ย100ปีนี้ก็100อันนี้ก็78ปีนี้ยังมี90อีกนะอย่างเอา
อืม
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 พี่ว่า 90ก็ได้ถ้าราคาน้ำมันขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
น้ำมันปิโตรเคมีขึ้นเนี่ยกำไรมันก็ขึ้นได้แต่กำไรการขึ้นของน้ำมันปิโตรเคมีอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้แปลว่า มันมีเงินสดเข้ามาในระบบ มันเป็นแค่ตัวเลข stock loss stock gain อย่าหลอกตัวเองอยู่เลยนะฮะ
อืม
เพราะกำไรเนื้อแท้แบบนี้มันเป็นกำไรจาก
อืม
พี่ตัดธนาคารพาณิชย์ออกไปด้วยนะเป็นคนกลางว่ากำไรมากผิดปกตินะ
ครับ
กำไรของ real sector นี่นะ ที่มันไม่ถึง 50อ่ะไม่ถึง50อ่ะ
ตัดออกเลย
ไม่ถึง50 บาทต่อหุ้นคุณยังไม่รู้ชะตากรรมประเทศอีกเหรอ
อืมอืม
คุณยังจะมาเอาหุ้นขึ้นกันอีก
อืม
แล้วพี่พูดตลอดนะธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ได้ยังไง ถ้ามันปล่อยสินเชื่อไม่ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะปล่อยสินเชื่อยังไงเขา ตอนที่ท่านพ่อเขาพูดเนี่ยนะไม่ผิดนะ
อืม
ก็คือไปซื้อหนี้จริงๆอ่ะระบบของการซื้อหนี้ คือเขาสื่อสารไม่ตรงระบบการซื้อหนี้เขามีอยู่แล้วนะครับหนี้ที่เป็น NPL อยู่ในธนาคารเนี่ย เขาก็มีไอ้พวกบริษัทเนี่ยไปรับซื้อมาอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ที่เขาพูดไม่ถึงว่าเวลาซื้อมาแล้วอ่ะมึงปลดเขาออกจากเครดิตบูโรได้เปล่าจะได้ปล่อยกู้ใหม่
อืม
อืมอืม
จะได้เริ่มต้นกันใหม่แล้วสุดท้ายเริ่มต้นใหม่แล้วทำอะไรอ่ะ
อืม
มันย้อนกลับไปที่เดิมไง ให้เขาเริ่มต้นใหม่แล้วก็กู้เงินไปทำอะไรไปกินอีกแต่ไม่มีอาชีพ
อืม อืม
อืม
อืมอืม
สุดท้ายแล้วตลาดหุ้นจะขึ้นไหม
อืม วนในอ่าง
ไม่มันไม่ใช่ตลาดหุ้นสมัยที่มันเล็กๆสมัยพวกคุณเนี่ยเป็นนักปั่นหุ้นกันอยู่
อืม
อืมค่ะ
ตลาดหุ้นตอนนี้มันใหญ่โตเกินไปกว่าที่คุณจะมาพูดถึงว่าเอาหุ้นขึ้นไปโดยการเอาเงินมาปั่น
อืม
เพราะถ้าคุณยังปั่นอยู่มันก็จะเกิดต้มยำกุ้งที่บอกตลอดนะ รอบสองคราวนี้เป็นต้มยำกั้งต้มยำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
อืม อืม
ถ้าคุณยังฝืนอยู่จะทำให้หุ้นขึ้นอ่ะไป 1,800ไปอะไร
ค่ะ
2,000 เนี่ยโดยเอาเงินมาปั่นเนี่ยนะฮะ
อืมค่ะ
มันก็เจอการล่มสลายอยู่ดี
อืมอืม อืม
มันต้องสำนึกกันได้แล้วนะฮะ
อืม
อืม
โอ้ นะ
มันเป็นไปไม่ได้แล้วที่คุณจะมาปั่นตลาดหุ้นไทยเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนตลาดหุ้นไทยมันเล็กแล้วพี่บอกเลยแก๊งกวนพวกนี้รวยมาจากการปั่นหุ้นเท่านั้นแหละ
ค่ะ
อ่า
อืมอืมอืม
พี่บอกอย่าแหยมพี่นะพี่มีชื่อหมดนะพี่เป็นคนโตนะอย่าแหยมนะอย่ามาแหยมนะ
อืม
เดี๋ยวมาแย้มนะคะ
อย่ามาแหยมนะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเหมือน
อย่ามาแหยมนะ
สภาพสมัยก่อนสมัยนี้มันไม่เหมือนกันและสภาวะแวดล้อมปัจจัยอะไรต่างๆเดิมถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ คุณคิดว่าตลาดหุ้นไทยที่มันขึ้นเพราะฝีมือคุณ
อืม
ปี 44 45 ถึง 60นะตอนจีนโตหมาวิเคราะห์หมามาบริหารประเทศ หุ้นก็ขึ้นนะ เศรษฐกิจก็โตนะครับ
ค่ะ
แค่ขุดแก๊สขุดแก๊สขุดแก๊สมา
อืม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 
แล้วฝรั่งก็โชคดีด้วยฝรั่งมาทำโรงกลั่นแล้วเจ๊งปตท.ไปเทคมา
ค่ะ
ครับไปเทคมาเพราะว่าลดค่าเงินนะฮะถูกหวยอีกต่างหาก2ต่อ3ต่อ4ต่อ
อืม
4ทอดอ่ะ
ค่ะ
ยังไม่รู้เรื่องอีกคิดว่าตัวเองเก่งอีก ราคายางก็3 บาท 10 บาทกิโลถามคนใต้ดิ ไปถามคนใต้ดิตอนนั้นราคายางขายยางมากกิโลละ10
อืม
บาทขึ้นไป180อ่ะ
อืมอืม
วันนี้มีไหมมีปัจจัยแบบนี้ไหมมีอะไรไหม มันไม่มีมันจะขึ้นไปได้ยังไงนะฮะ เพราะฉะนั้นราคาหุ้นของไทยตัวนี้มันก็มีนะครับถ้าดูเซ็ตดูราคาตลาดรวมอ่ะมันไม่ใช่แต่ต้องเรายอมรับความเป็นจริงนะครับ
ค่ะ
ว่าหุ้นนะขึ้นได้เอาเงินมาปั่นสุดท้ายก็พัง คือเราปั่นมา2 รอบแล้วนะ
อืม
รอบใหญ่เนี่ยนะคือตอนที่เสียหายไปนะฮะ ก็พวกนักการเมืองนี่แหละแต่ไม่ใช่พรรคนี้อีกพรรคหนึ่งไอ้พรรคสีฟ้านั่นแหละ
ค่ะ
BIBF อ่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เป็นนายแบงค์นี่แหละที่เป็นรัฐมนตรีคลังอยู่ตอนนั้นเนี่ย
อืมอืมอืม
ครับ
แล้วทำให้ไอ้ SCB กับปูนใหญ่เสียหายไปแสนล้านเนี่ยก็เพราะไอ้คิดแต่ความคิดแต่จะปั่นหุ้นเอาประโยชน์ส่วนตัวไง
อืม
อืม
ใช่ไหมครับตอนหลังคุณไปดูผู้ถือหุ้นกลุ่มนี้ใหม่ว่าชื่ออะไร
อืม ค่ะ อืม
ทำแสบมากพวกริ้วล้อพวกนี้นะฮะที่ไม่อยากจะพูด
เฮ้ยนะก็เรียกว่า ต้องดูกันดีๆนะทุกคนพวกเรา
เลิกคิดเลิกทำแล้วขับไปแก้ปัญหาให้ประชาชนจริงๆเถอะมันแก้ยากแล้วว่า นะครับมันก็วนเวียนอยู่มันก็เพ้อเจ้ออยู่แหละก็ผู้
ค่ะ ค่ะ
เพื่อการเลือกตั้งแหละ นะครับ
ค่ะ
ครับ
เขาไม่ได้นั่นหรอกเพราะคนเอาไปพูดกันเลยไม่รู้ระบบถ้ารู้ระบบก็คือว่ามันมี AMC ซื้อหนี้เสียออกไปอยู่แล้วแต่พอซื้อหนี้เสียออกไปแล้วเนี่ย เขาขอว่าให้ตัดออกจากเครดิตบูโรได้ไหมจะได้ไปกู้ใหม่แล้วก็ถามกู้ใหม่แล้วไปทำอะไรอ่ะ
อืมค่ะ อืม
กู้ใหม่ไปทำอะไรอ่ะ ก็เป็นหนี้เสียมาใหม่อีกนะ
ก็กลายเป็นหนี้เสียวน
พอหนี้เสียมาใหม่ทำไมอ่ะ
AMC ก็ซื้อเข้าอีก
ก็เสียวนอีก
อืม
แบงค์เขาไม่สะเทือนหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณ เวลาไปกู้คุณกู้กับใครอ่ะพอเครดิตบูโรคุณไปกู้กับใครแบงค์ก็ไม่ให้กู้อยู่ดี
ค่ะอืม
อืม
เขาก็ไม่ให้กู้อยู่ดีคุณถามคุณทำอาชีพอะไรไม่มีอาชีพก็คือเพิ่งปลดออกมาจากเครดิตบูโร
อืม ค่ะ อืมอืม
ใครจะให้กู้อ่ะก็ไม่ให้กู้หรอกเขามีประสบการณ์ปี 40 กันมาเยอะแล้วว่าถ้าแบงก์เจ๊งอ่ะ มันเจ๊งกันหมดแล้วรอบนี้ถ้าเจ๊งมันฟื้นไม่ได้นะครับ
อืม อืม อยาก
นี่พี่พูดให้ฟังไอ้ข่าวที่จะเข้ามาเนี่ยพี่ว่าไอ้คนฉลาดนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
พยายามที่จะคิดคือคนมันดื้อนะมันอีโก้สูงไงพี่ว่าจบด็อกเตอร์แล้วมันเก่งเนี่ย
อื
ประเทศไทยนี่แม่งซวยจริงๆเลยเอาใครมาบริหารประเทศไม่รู้นะ
ม
ครับ
ครับพี่กล้าพูดเลยพี่
ใจร่มๆค่ะ
พูดร่มๆเลยพี่พูดแบบพี่พูดไปนะให้จำกันไว้ว่ามันคืออะไร
อืม
ครับ
ค่ะ
ให้จำกันไว้ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วมันก็ไปโทษอะไรหรือก็ไปโทษแบงค์ชาติโทษอะไรอีก
อืมอืม
แต่มันโทษตั้งแต่เข้ามาเป็นรัฐบาลก็โทษตลอดโทษแบงค์ชาติตลอดทั้งที่มันมีอาวุธอยู่ในมือ
อืม
มันก็ทำที่นโยบายการคลังกู้มาเลย 1 ล้าน
การคลังใช่
อืม
ล้านน่ะตั้งเป็นกองทุนมาแล้วก็จัดสนับสนุนด้านไหนก็ทำไปเลย พี่ว่าฝรั่งตาโตอ่ะวิ่งเข้ามาซื้อเลยอ่ะหุ้นขึ้น
อืม อืม
ถ้าโปรเจกต์ที่คุณเสนอไปอ่ะ
อืม อืม
มันโอเคอ่ะมันไป
ค่ะ
ทำให้คนเก่ง นะคนเก่งเพราะว่าทรัพยากรเนี่ยมันอยู่ที่คนแล้วล่ะนะ
ค่ะ อืมอืม
อย่างอื่นมองไม่เห็นแล้วล่ะนะ
อืมอืม
สร้างคนให้เก่งมันอาจจะใช้เวลา5 ปี 10 ปีแล้วตลาดหุ้นมันก็จะยืนอยู่มีเสถียรภาพอยู่ตัวไหนไม่ดีก็เลิกไปอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
มันแก้กฎหมายเนี่ย มันแก้กฎหมายไม่ได้แก้กฎหมายเป็นสิ่งที่ต้องทำไปพร้อมๆกับการที่จะต้อง
ค่ะ
ปฏิรูปทุกส่วนนะฮะ
ค่ะอืม
กันใหม่หมดนะครับ
อืมอืม
พี่ถามว่านักลงทุนไทยเนี่ยติดหุ้นกันอยู่ 900,000 ล้านเนี่ยคุณจะเอาตลาดหุ้นแบบนี้อีกไหม
เฮ้อ
คือเราได้พี่น้องเราก็เสีย เพราะปัญหาคือหุ้นมันไม่ดี
อืม
ตัวหุ้นมันไม่ดีมันมีความสามารถในการแข่งขันไงมันคือแค่ตรงนั้นแหละคุณจะไปต่อไหมล่ะ
ค่ะ อืม
คุณจะไปต่อแบบนี้ก็ปุเรงปุเรงกันไปแล้วกันเราก็ไม่ไปเราก็ไปนู่นเดี๋ยวจากฮ่องกงจบก็กลับไปอเมริกาใหม่อีกก็ไม่แวะเข้าไทย
ค่ะ
ไม่แวะเข้า
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็จะประมาณนี้
อืม
ครับ
มันจะวนไปเรื่อยๆนะทุกคนจริงๆอ่ะนี่ก็อันนี้เป็นปัญหา
พูดให้ฟัง
อืม
ก็นี้ก็เราก็มาหาเงินกันต่อนะฮะ
เราต้องมาดูแลตัวเราเองค่ะตรงนี้กันก่อนนะ
อืม
หุ้นไทยอ่ะลืมไปก่อนแหละนะฮะ
ทำ ได้ค่ะ
ครับ
ลืมไปก่อนถ้าจะเล่นก็ต้องมีความสามารถส่วนบุคคล
เหมือนภาษา
มันก็หาได้ไม่ถึงว่าเราไปเอาเงินจากเพื่อนเราที่อยู่ข้างๆนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
อา
เหมือนเหมือน
เราใช่
ค่ะเหมือนภาษามันเปลี่ยนนะคะ
ที่ พี่ถึงเตือนตลอดบอกว่าเฮ้ยคิดให้ดีนะหุ้นขึ้นมาแล้วคุณจะขายไม่ขาย
ค่ะ
อา
ไม่ใช่ว่ามันขึ้นไม่ได้มันขึ้นได้อะปูนใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้คุณจะขายไหมมันขึ้นมาเยอะนะ
ค่ะ
การที่คุณจะขายนะก็มีลูกค้าพี่โทรมาถามว่าจะซื้อเฉลี่ยไหม ติดอยู่ 300เงี้ย
อืม โอ้โห
มันก็เป็นแบบนี้ทุกครั้งมันก็ต้มขบไปเรื่อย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 นะฮะ
เหมือนยื้อชีวิตไปเฉย
แต่เซ็ตไม่ไปแสดงว่าเงินมันไม่มีไง พอเงินไม่มีก็ต้องไปขายกลุ่มอื่นนะขาย
ๆค่ะ
AOT ขายนั่นมาไอ้คนที่ถือ AOT ก็ไม่ชอบอีก
อืม
อืม
ก็ไปดันปูนใหญ่ให้โตขึ้นมานะฮะแล้วก็มีข่าวสารนู่นนี่นั่นมามีข่าวไม่มีตังค์หุ้นไม่ขึ้น
อืม อืม
มีตังค์ไม่ต้องใส่ข่าวก็ขึ้นมีตังค์ไม่ถึงว่า ออกพรก1 ล้านล้านตั้งกองทุนเพื่อ ให้กู้ยืมแก่ธุรกิจอะไรที่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลยนะ
อืม
เอกชนที่ทำอะไรนะฮะแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้แบบเนี้ย หุ้นมันขึ้นเลยนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
หุ้นมันขึ้นทันทีเลยแต่ไอ้โปรเจกต์
อืม
อะไรนะแลนบิดอะไรเงี้ย ตกลงก็แล้วตังค์ที่ไหนไปลงอ่ะก็ไปวิ่งไปหาให้คนเข้ามาลงทุน
อืม
คือมึงอ่ะในประเทศน่ะมึงโง่ที่สุดแล้วในโลกอ่ะ คนอื่นไม่มีใครเข้ามาลงทุนหรอกเพราะเขาฉลาด
อืม
หรือว่ามึงฉลาดสุดแล้วมึงคิดว่ามึงฉลาดมึงเอาไปเสนอเขาว่า
เศร้า
นะครับ มึงไม่อายมั้งไง
เรามันเศร้านะคะเดี๋ยวมาดูตัวแผนที่เฟกกันได้ไหมคะพี่ว่าเราจะสามารถยืนหยัดของเราได้อย่างไรบ้าง
อีเฟกเป็นไง
เหมือนภาษาแป้นพิมพ์ภาษาพี่นิพนธ์มันภาษามันเพี้ยนเพียนหรือเปล่าคะมาแล้วมาแล้ว
มันก็เป็นเหมือนที่บอกว่ามันก็ยังมีฤทธิ์อยู่ไงใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
มีฤทธิ์อยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันมีอยู่พอเขาลงมือแล้วไงเขาลงมาลงมือแล้วนะฮะ นะครับ คือคนใหญ่สุดเขาลงมาลงมือแล้วล่ะนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ทีเฟกมันก็ไม่ลงหรอกจะถามว่ามันเล่นไปเนี่ยโอกาสจะกำไรโดยวิเคราะห์แบบเป๊ะๆน่ะมันยากมาก
อืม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 
นะครับแต่ที่พี่บอกไว้คือว่าเขาจะเล่นสวนตลาดโลก
อืม
อืม
พี่คิดได้แค่นี้พี่คิดกลยุทธ์ได้แค่นี้เนี่ยเขาถ้าตลาดหุ้น
ค่ะ
สมมติว่าวันตลาดหุ้นขึ้นนะเขาจะเอาลง ตลาดหุ้นลงเขาจะเอาขึ้นเขาก็เล่นด็อกแดกด็อกแดกอยู่แบบนี้นะ พี่เข้าใจไหมนะ
กลยุทธ์ด็อกแดก
พี่เข้าใจ อย่างนี้เขาลงกันทั้งโลกมันขึ้น
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
ถามว่าแล้วเดือนหน้าเป็นยังไงอีกพี่ก็ยังไม่เห็นนะว่ามันทีท่าว่าจะลงนะเพราะตอน
ครับ
อืม
มันลงพี่ก็ไม่รู้ว่ามันลงเรื่องอะไร มันอยากจะลงก็ทุบเดลต้าลงเมื่อวานเนี่ยตลาดไม่ได้ลง
ค่ะอืม อืม
ครับ
นะทุบเดลต้าลงก็คือลง
ตัวเดียวอืม
ลงก็ทุบตัวเดียวก็ลงละวันนี้ก็เอาเดลต้าขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะอืม
ก็เหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิม เราใช่วิเคราะห์ยังไงมันวิเคราะห์ยากอ่ะถ้าจะอาศัยเทคนิค
เฮ้ย อืม
ก็มันบอกว่าใครลองมานี่ก็ถือต่อนะแต่ใคร
ค่ะ
short มาเนี่ย748เนี่ยก็ต้องมันปิดเกินสูงกว่าวันนี้ก็ต้อง748ต้องปิดไปก่อนนะ
ครับ
แต่ตรง761อ่ะก็ยังไม่ต้องปิด นะครับ ถ้ามันเก่งจริงมันต้องปิด763ให้ได้อันเนี้ยมันก็จะขึ้นไปโซน770 780ก็น่าจะจบแถวนั้น
ค่ะ
ได้ประมาณนั้นไม่ถึงว่า
อืม
มันไม่มีเงิน มันไม่มีเงิน
อืม อืมอืมเงินไม่เข้ามา
นะครับแต่เขาพยายามที่จะเอาให้เงินมันเข้าอะแต่เงินมันไม่เข้าอะนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เหมือนคนที่ขาดสภาพคล่องแล้วพยายามที่จะบอกว่าของผู้ดีของผู้ดีนะ เนี่ยประมาณนั้นแหละมันขาดสภาพคล่องในตลาด
ค่ะ
ครับ
หุ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะแต่คนที่อยู่ในตลาดหุ้นน้องๆที่เป็น
ค่ะ
marketing อะไรเขาก็ต้องทำอาหารกินกันนะพี่อธิบายตลอด
ครับ
ค่ะ
นะครับ ส่วนคนที่อันนั้นก็วันนี้ก็กระจองงแงห้างเสงและห้างเสงลงเยอะใช่ไหมฮะ
ค่ะ 2 วัน
ครับ
นะครับ
นี้เยอะทำยังไงต่อดี
ก็มันคิดมาเยอะไงคุณไม่ต้องทำไงต่อคุณถือเฉยๆคุณเชื่อพี่เด็ก
อืม
นะฮะแต่ตัวไหนล่ะพี่ก็บอกพี่เน้นอยู่3ตัว
อืม
เสี่ยวมี่เทนเซ็นบาบา3ตัวตัวอื่นเนี่ย
ค่ะ
บางคนก็ถามมาไปตัวไงนู่นนี่นั่นไหมพี่ก็บอกพี่ก็ไม่เคยแนะนำนะเว้นแต่คุณถามมาพี่ก็จะตอบไปนะฮะ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
เหมือนกับว่าเรามีประสบการณ์ไปเล่นที่ NASDAQ อ่ะมันก็ไม่ใช่หุ้นดีทุกตัว สรุปสุดท้ายว่ามันดีจริงๆมันก็
ค่ะใช่เลย
Nvidia ตัวเดียวที่ได้เต็มๆแต่ตัวอื่นมันก็ยังดีนะครับแต่คุณไปเทสลาเนี่ยคุณก็ไปโดนกินถูกไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็มีตัวแบบเทสลา ในตลาดหุ้นจีนก็เหมือนกัน tech ก็ไม่ได้ดีทุกตัวแต่3ตัวเนี่ยคาดว่าดี
ค่ะ
ที่คาดว่าดีนะมันจะบอกว่ามันดีก็เมื่อรู้งี้
ค่ะ อืม
ก็3ตัวเนี้ย
อืม
แล้วก็มี BYD ถ้าคุณชอบรถพี่บอกถ้าคุณชอบรถก็มี BYD เป็นตัวหนึ่งที่จะชนะ
อืม
นะครับแล้วก็เล่นง่ายแล้วก็เป็น4ตัวแต่เป็นตัวอื่นเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ค้าปลีกเนี่ยพี่ว่าพี่พูดชัดได้ว่าถ้าค้าปลีกเนี่ยยังไง GDP จีนโต 5% แน่นอน
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าจีนเนี่ยเหมือนกับว่ากูไม่ต้องส่งออกก็ได้แต่จะโต
ว้าว
5% โดยการบริโภคในประเทศตอนนี้นะนโยบายจีนนะ
แค่นี้เขาก็ได้แล้วนะ
เพราะเรารู้เลยว่าพออเมริกาขึ้นภาษีเขาขึ้นสวน
อืม อ่า
อ่า
ขึ้นสวนก็ถามว่าเราจะขายใครอ่ะเพราะว่า
สู้ อืม
อเมริกาเป็นประเทศที่ได้ดุลการค้าไอ้จีนได้ดุลการค้าอเมริกามากสุด
เดี๋ยวดิ
อืม
ถูกไหมครับเขาก็รู้ว่าเขาต้องมาสู้ภายในก็แต่เขาสู้ได้ไหมล่ะ
ค่ะ
เขามีตังค์ไงเขามีตังค์อยู่เขาก็อัดการบริโภคในประเทศการท่องเที่ยวในประเทศ
ค่ะ
คนท่องเที่ยวในประเทศระหว่างประเทศไทยท่องเที่ยวจะจ่อยนะ
อ่า
จะจ่อยอีกเหรอคะ
เขาก็เน้นนะเขาเน้นคือเวลาอ่านมันต้องอ่านให้ขาด
ครับ
อืมอืมอืม
มันต้องอ่านให้ขาดเนี่ยว่าจีนเนี่ยมันไปแน่เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่มันมาตอนหลังเนี่ยคุณต้องรอนะฮะเพราะมันเป็น domestic play อย่างน้อยมันต้องรอกำไร1ไตรมาส
อ๋อเข้าใจแล้ว
อืม
กำไรมันต้องโต1ไตรมาสก่อนมันไม่เหมือน tech เดี๋ยวมันเล่นอนาคตไงไอ้นี่จะดีไอ้นี่จะดีไอ้นี่จะดี
อืมมันจะไปเร็ว
นะครับแต่ Tencent เนี่ยมันดีมาแล้วส่วนไอ้ตัวเสี่ยวมี่ มันก็คือโตจากที่พี่บอกว่าโรงงาน
ค่ะ
100,000 คันกลายเป็น 240,000 เดือน ไตรมาส 3จะเป็น 600,000 ไตรมาส 4จะส่งมอบล้านคันแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันโตจากการยอดขายที่มันโตขึ้นไง
อืม อืมค่ะ
มันก็จะกบอะไรมันก็จะกบค่าเสื่อมของมันไปได้เองเพราะยอดขายมันโต
อืม
แต่มันก็มีความเสี่ยงนะว่าถ้ามันหยุดโตปั๊บเนี่ยราคาหุ้นมันจะสูงสุดคือตัว BYD มันต้องอ่านเกมให้
อืม อืม
พี่ว่าต้องอ่านเกมหุ้นให้ขาด
อืม
นะฮะ อันนี้ถ้าไม่เข้าใจเรื่องของคำว่าพื้นฐานที่ไปได้ราคาหุ้นเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
คือไปดูกำไรที่ประกาศมาแล้วแล้วกำไรเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่นะ
อืมไม่เหมือน
อืม
มันก็จะขาดทุนในที่สุดคือเราไม่เข้าใจแล้วเล่นหุ้นประเทศไหนแล้วก็จะขาดทุนพี่พูดตลอด
กันเนาะ ใช่ใช่พวกนี้อยู่ใน global trade ด้วยถูกไหมคะพี่
นะครับ พี่จะพยายาม cover การ cover มันอยู่ที่จังหวะของการสอนเนี่ยว่าตอนนั้นเนี่ยหุ้นมันอยู่ที่ไหนนะ
อืม ค่ะ
ครับ
การเรียนไม่ใช่ไม่ถึงว่าการแนะนำการลงทุน
จังหวะด้วยนะ
การเรียนไม่ถึงว่าเรารู้หุ้นทั้งอเมริกาหุ้นยุโรปหุ้นจีน
ครับ
พวกนี้เป็นหุ้นดีนะในขณะนี้นะ
ค่ะ อืม
ก็จะมีสอนเรื่อง NVIDIA ก็จะมีสอนเพราะว่ามันก็ยังดีอยู่
อืม
อืม
อื ม
Eli Lilly ยังดีอยู่นะก็จะมีสอนบริษัทยาเนี่ยก็จะมีสอนอยู่นะฮะ
ค่ะอืม
ครับ
ตัวของASML มันก็จะสอนอยู่นะฮะแต่ไม่ได้บอกว่าให้คุณไปซื้อหุ้นพวกนี้อาจจะบอกว่ารอนะฮะ
อืม อืม
ถือเงินสดรอซื้ออีก1 ปีอย่างเงี้ยมันก็จะบอกแบบนี้ว่าเฮ้ย จากอันเนี้ยมันคิดมาจากอะไรว่าทำไมจะต้องรอซื้อไซเคิลของมันแบบนี้
อ่า อ่า
ครับ
คือเราไม่ถึงว่าเราทำการบ้านหุ้นไว้นะฮะแต่จังหวะที่เราเรียน
เหมือน อืม อืม ค่ะ
global trade หนึ่งอ่ะเป็นจังหวะที่บอกว่าเนี่ยมัน final call
ค่ะ
ที่เราจัด
ครับ
global trade ครั้งที่หนึ่งคือ final call ที่คุณต้องซื้อแล้วนะ
อืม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 
อืม
ใช่ไหมก็จะมีหุ้นอยู่2ประเภท
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็มีตัวบางตัวที่มันต้องดึงเข้ามาที่เป็น DR ที่เป็น DRG ที่ตอนนั้นมันยังไม่ขึ้นนะ
ค่ะ
ตอนนั้นมันยังไม่ขึ้นตอนต้นปี24มันยังไม่ขึ้นนะ
อืม
มันยังไม่ขึ้นนะแต่เราก็เรียนรู้ไปอันนั้นก็จะชัดเจนที่สุดแต่วันนั้นเนี่ย
ที่แล้ว
มีเสี่ยวมีตัวเดียวเลย
อืมอืมใช่
อืม
มีตัวเดียวเลยคุณไปดูสไลด์ย้อนหลังแล้วคุณจะเห็น
ใช่ใช่
ครับ
ใช่ที่พี่เน้น
ว่ามัน แต่พอเป็น global 2 มันก็จะมี BYD นะ
ค่ะ
เทนนั่นแหละมันเพิ่งมาทีหลังแต่ครั้งแรกเลยมันจะมี
ปีที่แล้ว
global 1 มันมีเสี่ยวมี่ตัวเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
ตัวเดียวเลยว่า
ครับ
ตัวเนี้ยมันต้องแบบว่า final call แล้วมันต้อง call แล้วเนี่ย
เรา final จนแบบ
อันนั้นเรา
final ให้ทุกคน
เมษาเนี่ยเราไม่รู้ว่าจังหวะนั้นเป็นจังหวะอะไรนะฮะ
รอบเลย ค่ะพี่
แต่มันอาจจะเป็นจังหวะที่ว่าให้ขายก็ได้
อืมอืม
คือเล่นหุ้นเนี่ยมันจะเป็นจังหวะไม่ใช่ว่าจะซื้ออย่างเดียวอ่ะมันจังหวะนั้นอาจจะเป็นจังหวะขายก็ได้นะ
ค่ะ อืมค่ะแต่จะทำให้เรารู้รอบและ cycle เนี่ยแหละเนาะสำหรับ global trade นะคะ
สำคัญที่สุดพี่ว่านะรู้ตัวหุ้นเนี่ยมันไม่ได้ทำไม่สำคัญเท่ากับจังหวะของการเข้าซื้อ
อืม ใช่
ใช่ใช่
จริงจริง
ที่เหมาะกับตัวเราเองอ่ะจังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะสะสมหุ้นอาจจะไม่เหมาะกับเราถ้าเป็นนักเก็งกำไร
อ่า
ค่ะ
แต่จังหวะที่พี่คอลสุดท้ายเนี่ยของที่มัน break time frame มันเป็นขึ้น3เนี่ยมันเป็นจังหวะของนักเก็งกำไร
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณดูคิดดูนะพี่ดูง่ายๆสมมติว่าคุณเห็นฮั่งเส็งบวกวันนี้ แล้ววันจันทร์มันบวก500จุดอ่ะคุณก็ขายไปดิ
อืม
เดี๋ยวมันก็ลงให้คุณซื้ออีกเพราะมันจังหวะที่มันต้องปรับฐานเนี่ย
เขาจะฟึบฟึบอย่างนี้เลย
5% ขายเดี๋ยวก็ลงมา 5% ซื้อมันจะเป็นอยู่แบบเนี้ยเพราะนั้นมันจะเป็นจังหวะของคนที่เทรดไง
อื ม
แต่
ค่ะ
ครับ
คนขี้เกียจเทรดเป็นไงก็ถือเฉยๆนะ
อืม
อืม
ขี้เกียจเทรดอาจจะขี้เกียจเทรดกับคนที่เทรดไม่เป็นนี่คนละเรื่องนะ
อืมอืม
ครับ
คนที่เทรดไม่เป็นคือวันละลงก็จะถามว่าตกลงเอาไง stop loss อยู่ตรงไหน
อืม
เวลาขึ้นก็จะถามว่าซื้อเพิ่มได้ไหมเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
อืม
อันนี้คุณเทรดไม่เป็นคุณเล่นตลาดไหน
ค่ะ
คือเด้ง short ย่อ long ไม่เป็นอ่ะคุณเล่นตลาดไหนอ่ะคุณซื้อหุ้นตอนลงไม่เป็นคุณไล่อย่างเดียวเบรกอย่างเดียวเนี่ย
อืม อืม
นะครับคุณเล่นตลาดไหนก็ขาดทุนแล้วถามพี่จะไปช่วยยังไงมันเป็นเรื่องจิตวิทยา
ไม่ได้ อืมอืมอืม
มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องกราฟไม่ใช่เรื่องพื้นฐานเป็นปัญหาเรื่องจิตวิทยาของคุณเอง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณยังไม่รู้ตัวคุณเองอะว่าคุณทำท่าง่ายๆตอนลงกลัวแล้วซื้อเนี่ยแต่มันอยู่ในคลื่น3เนี่ย
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้จะหาวิธีไหนที่จะบอกว่าคุณไปหลอกตัวเองเนี่ยพี่ก็ไม่รู้จะหาวิธีไหนมันเพราะเรื่องการลงทุนเนี่ย มันไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
เรื่องที่ต้องไปหลอกตัวเองให้ซื้อหลอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของหุ้นหลอกอะไรเนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของความสามารถที่เราต้องสร้างขึ้นมาเอง
ค่ะ
ครับ
หรือหากลยุทธ์แบบว่าก็ดูอาทิตย์ละครั้งแล้วกัน
เอา ค่ะ
สัปดาห์หนึ่งก็ดูเฉพาะวันศุกร์แล้วกันว่าราคาหุ้นเทนเซ็นเป็นไง
อืมอืม
คุณลองเปลี่ยนคุณอย่าดูทั้งวันเนี่ย นะครับ
อืม
แล้วอีกสัปดาห์หนึ่งก็มาดูใหม่ก็ดูแล้วดูอย่าไปดูพอร์ตดูกราฟอ๋อกราฟยังดีอยู่นี่อย่าไปดูพอร์ตนะ
หัวจะแบบ ค่ะ
ครับ
มีสัญญาณซื้อสัญญาณขายหรือยังเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะชนะเอง ที่มันปัญหาเพราะว่าคุณไปดูพอร์ตคุณ
ค่ะ ใช่ใจมันไหวหวั่นไปหมดเลยนะ
คุณข้ามดูพอร์ตคุณกล้าไม่ดูไหมล่ะทุกคนเนี่ยพี่ไม่เคยดู
อืม อืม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 
พี่รับผิดชอบสำคัญที่สุดคือตอนซื้อครั้งแรกต้องซื้อให้ถูกตัวถูกจังหวะถ้าจังหวะนั้นเป็นจังหวะไหนจังหวะถือหรือจังหวะ
ค่ะ
follow แล้วโยนอะไรเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
มันจะเป็นจังหวะของมันนะฮะ
อ่า
มีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ ครบแล้วค่ะ ใครอยากสนใจนะเจอกันได้นะที่ Global Trade รีบเลยนะคะทุกคนนะคะ เพราะว่าอันนี้ Global Trade นะคะเรียน 26 27 เมษายนนะคะ รีบสมัครก่อนเต็มนะจ๊ะ
ใช่
บอกเลยขอพี่นิพนธ์เต็มเร็วเปิดปูดเดียวนะคะ เดี๋ยวก็เต็มแล้วนะคะ
ใช่
พี่นิพนธ์เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันนะคะพี่
ครับสวัสดีครับ
พักผ่อนเยอะๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพักผ่อนนะเพิ่มพลังนะพรุ่งนี้ใครที่เรียน10+1เจอกับพี่นิพนธ์ได้เลยนะคะ
ครับ
และเดี๋ยวเรามาเจอกับพี่อีกท่านหนึ่งค่ะ